สวัสดีเจ้า ป้าดาว จะแกงไก่พันเหนียว แต่มันเป็นไก่หนุ่มเนาะ ไปซื้อไก่พันเหนียวมาละเจ้าไก่บ้าน แกงใส่ผักกาดยอดเจ้า ผักกาดยอดนี่เยอะกะเจ้า แต่ป้าดาวเอามาให้ดูแค่เนี้ยมันจะเต็มถาดเนาะ แล้วก็มีพริกแกงเจ้า ไปเจ้าเอาไก่ไปคั่วก่อนเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า คั่วไก่คั่วไก่ โอ้หม้อแกงมานั่งน้อยเหียก้าเนาะ กำเดียวเอาผักเขาใส่ให้มันเนาะได้เปลี่ยนหม้อแกงแน่ๆเลยอะ <laughs> เอาน้ำใส่เลยเจ้าป้าดาวคั่วแต่เจ้าละแต่ปิดโทรศัพท์บ่ได้ กำเดียวต้องเติมน้ำข้างหม้อเจ้าเนี่ยมันเป็นไก่พันเหนียวเนาะ ต้องแกงไก่ให้เปื่อยกันเจ้า ก็เดี๋ยวแกงไก่ให้เปื่อยก่อนไก่อาจจะหดก็ได้เนาะ ไปมาไปมาอาจจะใจหม้อใบนี้ได้ อาจจะไม่ได้เปลี่ยน แกงไก่ให้มันเปื่อยกันเจ้าอีกอะ น้ำหม้อแกงเดือดนะเจ้าเอาฝาหม้อปิดเลย ปิดได้เจ้าไก่น้ำเปื่อยเนาะ เพราะเป็นไก่เหนียว ไก่เหนียวแต่มันเป็นไก่นุ่มเจ้า คงใจเวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงพุ่นน่ะอีกเอาจนเปื่อยหวานเนาะ เอาผักใส่เลย แกงผักกาดยอดกับผักกาดเขียวปนกันเจ้า นี่ผักกาดเขียวก้านใหญ่ๆนี่เจ้า ที่เปิ้นเอามาดองผักเค็มผักอย่างนั้นแหละแต่มันอันนี้เป็นมันเป็นแบบหวานเนาะ มานะเจ้า แก๋งผักกาดใส่ไก่เจ้า ผักกาดเขียว ผักกาดปั่นก็หาเนาะ กับผักกาดยอดเจ้า แก๋งใส่ไก่บ้านเนาะ โอ้ ชิมน้ำมันดูหวานหวานเจ้า แก๋งผักกาดนี่ เวลาใส่ไก่นี่จะหวานขนาดเนาะ ป้าดาวกับอันเต๋าแก๊สนี่ อากาศมันเย็นน่ะเนาะ มันนานเดือด <coughs> หน้าผักกาดยอดเจ้า แก๋งๆ เจ้าโจอยู่นี่ก็หาเนาะ บ่ดีว่าคือกั๋นนะเจ้า อย่ามาแก๋งผักกาดบ่อยอี้นะ บ่บ่อยแล้วเนาะ เมืองนอกนี่ ปี๋นึ่งก็จะได้กิ๋นครั้งนึ่งเนาะ บ่ใจ้ว่ามีกิ๋นตลอดอย่างกับเมืองไทยเจ้า มีก่ะผักกาดนะ แต่มันเป๋นผักกาดต้น ผักกาดใบเนาะ ไก่อยู่ปื้นหม้อเจ้า ไก่เยอะเหมือนกั๋นนะ แต่มันเป๋นไก่บ้านเนาะ เนื้อบ่เยอะเจ้า ทีนี้ก็เอาผักป้อมใบหอมลงเลยเนาะ ใส่ก็พอได้กิ๋นเนาะ อันนี้มะแข่นเจ้า ต๋ำพอหยาบๆ เนาะ ต๋ำละเอียดก็ได้ หอมหอมเจ้า อันนี้เป๋นมะแข่นดอยฮังเนาะ เจียงฮายว่ะเจ้า มะแข่นดอยฮัง มะแข่นมันมีหลายอย่างนะเจ้า มีหลายพันธุ์เนาะ แบบบ่หอมก็มีนะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ